ปลาขาวน้อย ปลาซิวก็มี
ปลานา ปลาขาวนาเฮานี่แหละ
ปลาขาวนา
ก็เห็นปลาขาวตะเพียน
โอ้ สูบน้ำ สูบน้ำสระใส่ข้าว ก็ได้มาเดินไถนาก็ได้ สูบน้ำก็ได้เนาะ รถไถนานี่ ได้บ่ ได้บ่ จับเอา <laughs> หมาออกลอกแล้วเนาะ โอ้ มันออกนำน้ำเนาะ ปลาซิว ปลาขาวน้อย มันออกนำท่อ ปลายท่อน้ำ โอ้ ใกล้สิบกแล้ว ลง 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 จับปลาเลย <laughs> เออ โอ้ โอ้ โอ้ย นั่นน่ะ เบิดแล้วเด้อบัดนี้ มันบ่ขึ้นที่บัดสูบอ่ะ เออ เหลือได้น้อย อุ่นๆ ปลาบ่อนอยู่ ไปนุ่งเสื้อ ไปนุ่งเสื้อ มันค่อยบ่ร้อน เอา ปลา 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 จับเอา โอ้ย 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 โอ้ ปลาบ่อน ปลาบ่อน ปลาแล่นอยู่ ปลาแล่นอยู่นี่ โอ้โห มีตัวเดียวนี่ว่า จะฟ้าวจับเอามันเถอะ มันมีตัวเดียวนี่แล่นอยู่นี่ หอยติ แม่นบ่ หอย เออ หอย หอยจูบ หอยจูบ เอาตาลงไปเลย บ่ต้องโยนขึ้นมาแล้ว ปลาหยัง ปลาหยังล่ะ โอ้ย ที่มันลี้เนาะ มันลี้ โอ้ย บ่ต้องดึงขึ้นมาดอก มันจับบ่ได้ เอาจับเอาซั่นล่ะ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ สูบอีกต้น ลังลึงๆๆๆ ต่ออีกแล้ว ปลาหยัง ปลาหยังดำมี ปลาหยัง ปลาดุกติ โอ้ ปลาดุกใหญ่ <laughs> เด็กน้อยมันคักเด้อบัด โอ้ เอา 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ได้ยัง ได้ยัง <laughs> จับปลาบ่อยู่อะเนาะ โอ้ เก่ง เก่งหลาย เก่งหลาย เออ ดึงส่งขึ้น เจ้ เอาส่งขึ้น เอาส่งขึ้น จับเอา จับเอา แล้งหลาย น้ำบ่มีใส่ข้าว สาน้อยๆ ใส่ข้าว ได้เท่าใดก็เอาเลย หมดแต่ปลา ปลาค่อ โอ้ นี่หอย นี่หอยทั้งปลาทั้ง นี่หอยทั้งปลา ปลาก้าม อู้ ได้อยู่ เห็นไหม โอ้
มันยาว
ม่วนอยู่ในหวิงพุ้นน่ะ มาเก็บ มาเก็บ เอามาเก็บ มาละ มาเก็บ มาเก็บ เก็บ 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 เก็บอยู่ฮ่มนี่ละ เออ มันมานำสูบ เนี่ย โอ้ จะตัวใหญ่นั่นเนาะ
เอาไปหาลายจับพันยาย พับไป บ่ไปเก็บปีก่อน เดี๋ยวยังไปเอามา มาก่อน จะไปเมื่อยออกปานสิออก มา แล้วน่ะงูใหญ่ดิ
เออ สูบไปแล้วนะ ของออกรอบ เออ มันเรียกแล้ว โอ้ เป็นแต่ตัวใหญ่นั่นเรียกออกแล้ว อยากลงทางนี้เรียกออก ลงทางนี้บ่ทันเรียก ไปแล้ว ไปแล้ว บกคักแล้วว่ะ บกคักแล้ว บกคักแล้ว กูก็ขึ้นแล้ว รถ กะทิปลดตะบัน ปลดสูบตะบัน หมดแล้ว หมดแล้ว หมดตมแล้ว หมดน้ำแล้ว หมดคักแล้ว
ไปเยอะเหลือละ เนี่ยมันขึ้นบ่ได้บัดนี้ ไปกันนั่งมาเลยว่าดี
จับมา จับมา จับแน่นๆ จับแน่นๆ
ตัวมีตัวอีกนะ บ่ไหว ล้างก็จะไปเอากุ้ง กุ้งก็ปลาซิวหลาย เดี๋ยวก่อน
อู้ มีแต่ปลาค่อปลาดุกตัว
แม่เอาไปล้างให้ใส่ดีกว่าละ มาแล้ว เอาไปให้ดีหมด ล้างเลย
เอากระหมูขึ้นมาหน่อยไหมน่ะ กระหมูเขียวขึ้นมาหน่อย ปลาซิว
โอ้ย หมุนๆ ก็ยังเอาอยู่นะแม่ มาแล้ว การเรียกเอาเบียดไป มากหลายเด้อนะ แต่ว่าเสียเจ้าสีบ่เป็นสีขาวเด้ เสียเจ้าเป็นสีอื่น อะไร เอามึงเอาสีบ่ ไปล้างอีก เอาวิ่งมาล้างใส่วิ่งดังอีกก็ได้นะ
ดำเบิดแล้ว เอาเสร็จ เอาถิ่มเลยแบบนี้
เอาถิ่มเลย บ่เอาบ่ได้ เราเสือขาว
ลาบูบูตัวนั้นเนาะ
เอาไปแกงที่หมองมันกินอันเนี้ย
อะไรปะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปลงตรงนี้ไปเร็วๆ
อะไรนะ เล่นน้ำปลาดุกขึ้นด้วย
โอ้ย ยายแย่แย่แล้ว มาเร็ว
ๆ แต่อยากก็ว่าแต่วันนี้
มา ยายนั่งน้ำไม่ขาดคน ขึ้นมาดีๆ วะ ขึ้นมาไหม จะขึ้นมาไหม จะขึ้นมาไหม จะขึ้นมาไหม
แต่อยากหัวมาแต่
โอ้ โตงาม โตงาม
งามแบบว่า
โตงามเลย
ไปนั่น
งาม งาม งาม
ล้างเลย ทำหมก เอาไปหมก ตัวงามกะว่าปลาขาว
ไปหมกปลา
หมูบ่เสียบดอก มันต้องหมก หมกใส่ไฟตู้หอมๆ ขึ้นมาอยู่ ว่าขึ้นกะถืกแสยายตูดแล้วบาดนี้ อันนี้มันหมุนทางนี้มัน เออ สิเก็บอยู่ ไว้มันกำใส่
โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวงามตำนี้
ตัวใหญ่ตัวงามว่ะ
หมกนั่นเดียว ล้างออกนี่หมกตัวงาม เบิ่งไง ตัวงามเบิ่งไง มันสะดุดล้ม นี่ตัวหนูสะดุดล้ม เฮ็ดได้แซ่บเลยนี่ นี่ไว้ อยู่กับยายแหล่เนาะ บ่ต้องไปกับยายตุนดอก
มึงบ่ทันเรียกก็มี เอาใส่ลงหมดโลด เราไปเรียกนำกันโลด บ่ทันเรียกก็มีในคุนี่
ล้างเป็นล้างอีกเนาะ เดี๋ยวก็มีล้างใหม่อีกเนาะ ตัวงามก็งามเนี่ย มันนี่ใหม่สดๆ เลยงามเนี่ยเป็นตัวนะ
ยายน่ะ ยายตุนสิตีติ
ว่าซั่นมันนั่นสิตาย มันสิเหงาตาย มีถังสีใหญ่บ่แม่ เนี่ยผ้าเหลืองนะ ที่ผ้าเหลืองได้มันที่ผ้าเหลืองจะได้ว่าขาดปะ
โอ้ ปลากระเจียกตม
บ่ได้เลย จับผู้เดียวไปได้หมด
มาแม่เอาชวน
ปลากระเจียกตม คนกระเจียกตม โอ้ย ตัวใหญ่ตัวเรา ปลาคอ ตัวใหญ่เด้อ แต่ว่ามันมีแต่ขี้ตมเนาะ
ปลาดุกมันน่ะตัวใหญ่
ล้างออก ล้างออก
มุงเลี้ยงตั๊กแตน บ่ได้เลี้ยงเลย ต้องเลี้ยงเลย ยังหลายอยู่นี่ มันบ่ทันขึ้นหัว
ขึ้นหัว
เออ แดดฮ้อน
<laughs> ปลาเจียกตม
ก็มีแต่ตัวใหญ่ ปลาดุกนั่นปลาคอมีแต่ตัวใหญ่
ย่อไปผู้เดียวได้บ่ เดี๋ยวว่าปล่อยหมดเด้อ
เดี๋ยวปล่อย
จับดีๆ จับดีๆ
เบิดติ
เป็นหมู่
เป็นหมู่ จับดีๆ
โอ้ย ปลาอยู่นี่มันเบิดก่อน มันมีแต่ขี้ตม มันบ่เป็นน้ำอีหลี
น้ำก็น้ำขี้ตมเนาะ
ขี้ตมเนี่ย
ถ้ามันได้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็เอาโลด
เขามี เขามันสูงมันใหญ่เหรอตอนนี้
เขามันสวยแล้วเด้อน่ะ
เขามันสวยแล้ว
มันนี่
เดี๋ยวไปลากกับยาก่อนนะ
ไปเบิ่ง อู้ บ่เห็นหยังเลยครับ หอยมีแต่ขี้ตมบ่ แล้วเหลือล่าง
เขาถึงกลมบ่ได้เรียนจะว่าสิออกหรอก กลมใหญ่หรอก
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งมัน ทำมาพื้อเบิ่ง ล้างตมออกแล้ว มันตัวใหญ่ปานใด มันอ้วนบ่ ปลายามเนี่ย มันสิอ้วนบ่
เทใส่ใส่บ่นี่แม่
ใส่ถุงปุ๋ยเอาชวนดู เทใส่ถุงปุ๋ย
พื้อออกเบิ่งก่อนนะ พื้อออกเบิ่งก่อนนะ ตัวใหญ่ปานใด
จับปลาดุกกับปลาคอ
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง ชม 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 เดี๋ยวเบิ่ง ปลายามนี่ไหม
เปิดมาได้ ไป ไป เด้อล่ะ อยู่พักได้ล่ะ
<laughs> อยู่พักได้ โอ้ พูดล่ะ อู้ ปลาดุกตัวนี้ไหม เดี๋ยวอุ้ยหุ้ยวะเนี่ย
ปลาดุกไง
ดุกไง โอ้ ปลาคอเนาะ ปลาคอมันก็มีแต่หัวน้อยหนึ่งอยู่นี่
เขียงกับตัวใหญ่อยู่
เออ
ปลาดุกเหลืองหัวอยู่พุ่น ตั้งตัวนี้
ตัวใหญ่อยู่ เอาปลาค่อจากหัวโปหน่อยหนึ่งวะ ไข่ออกก็เลยหัวโป ไข่ออกนะ ปลาขาวตัวนี้มันไข่ต้น ปลาแม่ไข่ เออ
เอาเลยนะ เราไปเห็น
เออ ใหญ่ ปล่อยก็ยังตายก็ยังละ
บ่ปล่อยดอก ปล่อยใส่ท้อง
ใส่ปลาไหม
เอามา เออ มา มันบืนกันมาตัน ได้ปลาคอ
ใส่ไว้ละ
โอ้ เจ๋ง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 
แค่พิมพ์เลย เอานี่เห็นนี่เรียกนางก่อน เรียกนางก่อน มันติดตก
โอ้ย ร้อยสูบน้ำใส่เขาเนาะ สาน้อย สาน้อยเพิ่นว่า มาเบิ่ง มาเบิ่งนำเพิ่น เขาก็งามแล้วเด้ นี่ ยังบ่มีน้ำ มันแล้ง ดีอยู่ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วนี่ น้ำ เขาก็อยากมีน้ำครับ มันสวยบ่เหรอ เขาหัวปี